โอเค จัดให้เลย ให้เสียงภาษาไทยโดย Coregate Studio ถ้าไม่ได้ดูจากเพจแสดงว่าเพจนั้นปลิง จากสตูดิโอซึ่งมีชื่อที่ทำให้คุณคิดว่าพวกเขาน่าจะทำเกมออกมามากกว่าหนึ่ง มาสู่เกมหนึ่งที่ดีที่สุดตลอดกาลที่บุพการีคนไม่ต้องซื้อให้อะนะ ก็มาเล่นฟรี League of Legends ดำดิ่งเข้าไปในโลกของ MOBA เกมแอคชั่นกึ่งกลยุทธ์ที่ต้องอาศัยการร่วมมือเป็นทีมเพื่อชัยชนะ ถึงแม้ว่าทุกคนที่เล่นนั้นอยากจะฆ่าพ่อกันก็ตาม และเข้าไปในโลกของไอ้จิ๋วสองทีม ที่คุมโดยนักเลงคีย์บอร์ดที่พยายามจะต่อยคริสตัลฝ่ายตรงข้ามให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ที่ที่เวลาเล่นได้ดีจะไม่ถูกสังเกต แต่การคลิกพลาดเพียงครั้งเดียวก็สามารถส่งข้อความไปด่าพ่ออย่างง่ายได้
Oh, f you. You know what? You're fucking bad. You're fucking bad, you piece of shit!
ไอ้นี่ก็จริงจัง gaming เหลือเกิน เดินทางสู่ดินแดนรูนเทอร่าจักรวาลแฟนตาซีอันยาวนานกับภูมิหลังถึงหนึ่งพันหน้าสำหรับคุณก็ช่างแม่งอยู่ดี อาจเต็มไปด้วยรายละเอียดของสภาพแวดล้อมที่ซึ่งแชมเปี้ยนของคุณสามารถสู้กันเช่น Summoner's Rift และอีกที่หนึ่ง สัมผัสประสบการณ์ของเกมที่ขโมยสิ่งต่างๆจากหลายเกม เช่น ตัวละครจาก Warcraft ตัวอย่างแบบภาพยนตร์จาก StarCraft ระบบคิมคาเดเชียนฮอลลีวูดที่ต้องจ่ายเพื่อให้ดูดี และระบบการเล่นของ Dota และระบบ level skill แบบ Dota และแผนที่ของ Dota และสิ่งต่อไปนี้จาก Dota เยอะไปปะเนี่ย ยังอีก น่แต่เฮ้ย แม่งมีพุ่มไม้นะโว้ย กระโดดเข้าไปในเกมที่ซึ่งแต่ละเกมสามารถเร็วสุด ยี่สิบ นาทีก่อนที่ทุกคนจะยอมแพ้ ไม่ก็ยาวไปกว่าชั่วโมงกับมหากาพย์การต่อสู้ ห้าต่อ ห้า ที่จะทำให้ผู้ชมพูดว่า แม่ง
Around. Amazing's gonna
เกิดเชี่ย
around them. The rest of the team
อะไรขึ้นวะ เนี่ย
The Wolves aren't recalling. Only Youngbuck is there to defend the Wolves are now onto the
เอาจริงๆนะ กูหาตัวกูไม่เจอแล้วเนี่ย ดังนั้นเตรียมพร้อมให้ดีกับปรากฏการณ์ระดับโลก ที่ไล่อีสปอร์ตออกจากเอเชียมาสู่เวทีโลก แล้วก็ดันกลับไปเอเชียอีก และทำให้วัยรุ่นหลายร้อยคนมีอาชีพในการ stream เกมลงใน Twitch ตราบที่พวกเขาจำได้พูดแบบเสียงเด๋อๆ
The damages.
What is he doing there? Oh, oh my, oh.
และมัวแต่เอากล้องไปเล็งที่นม นำแสดงโดยกระสุนวงจักรเซ็กซี่ ฟูเมทัลอัลเคบลิก ทาร่ารีด จีส สนาฟ ไอชาอ้วน ไมอีวิลโพนี่ นมเล็กสุดในเกมละ ไอบอดมวยไทย นิก้ามหาปลัย เอสแม่งทุกตัว นักบาดาลน้ำอังกอร์ มึงต้องเป็นบิ๊กฟุตแน่ๆ แอนนาเบล ไอแมวนักเลง ซาวรอน ตายห่าไปละโกคู ป๊อกเด้ง แม่งกูเกลียดไอ้ชนี่ และแชมป์โปเกมอนทุกตัวที่เกี่ยวข้องในปัจจุบัน League of รูตูด อ๋อ มึงไม่เห็นด้วยเหรอ เฮ้ย กูเจอไก่วะไอ้ควายไอ้ไอ้ไอ้นูบแค่ไม่พ่อตายสัตว์ ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Smosh Games และซับไทยจาก T-Striker เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณมาก